สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูราคาวัวนมกันครับ ราคาวัวนมวันนี้รู้สึกว่า จะหล่นลง ทุกขนาดเลยครับ หลังจากที่มีพายุเข้ามา 3-4 ลูกนี้ และบวกกับน้ำมันแพง ราคาน้ำนม นิ่งถูกแต่ราคาวัวร่วงหล่นครับ จากแม่ละ 4-5 หมื่น ตอนนี้ร่วงหล่นลงมาเหลืออยู่ หมื่นสองหมื่นเอง แล้วก็สภาพ ตัววัวไม่ค่อยจะสมบูรณ์ครับเพราะเจอพายุไปหลายลูก เดี๋ยวมาดูไซส์กันครับไซส์งามๆเลย ระดับ500โล เนี่ยที่ผมรีดไปเนี่ย500โลตอนนี้จากซื้อมาตัวละ 40,000 45,000 ถึง 50,000 ร่วงหล่นลงเหลือแค่ 30,000 กว่า 20,000 กว่าครับเนี่ยดูสภาพตัววัว น้ำนมก็10 กว่าโลขึ้นนะครับที่รีด เนี่ย เพื่อนๆดู เพราะ หัวอาหารมันแพงขึ้น จากลูกละ 200-300 ขึ้นมาเป็น600ครับเพราะน้ำมันมันแพงขึ้นค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นเนี่ย เราก็เลยต้องให้หัวอาหารมันน้อยลง ดูการ จำหน่ายน้ำนมของเราครับ น้ำนม จากรัฐบาลเขา ว่าไว้20 บาทเราไปขายจริงๆยังไม่ถึงครับโดนตัด ค่าความแข็งไขมันโปรตีนแล้วก็โซมาติกเซลล์ ก็ตัดทีละ 20-30 ตังค์อะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 16-17 บาท ดูสภาพตัววัวของผมแต่ละตัว เนี่ย ร่วงมากครับ และนี่เรามาดูลูกวัวผสม บราห์มันของผมโดยใช้แม่พันธุ์คือโคนม เนี่ยน้ำเชื้อ1,000 กว่าบาทผมใส่ไป แม่คือเลือด ผสมวัวเนื้อแล้วครับ แม่คือท้อง ที่สอง เป็นวัวเนื้อผสมวัวนมและอันนี้คือ ผ่าสายพันธุ์มารอบที่3เป็นบราห์มัน ดูครับ จาก เมื่อก่อนตัวขนาดเนี่ย 30,000นะครับเนี่ยตัวเมียเนี่ย 30,000ดูลักษณะ5 เดือนเองครับนี่ เลิกนมแล้ว ตอนนี้ร่วงหล่นลงเหลืออยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทเพื่อนๆดูบราห์มันแดงผม ว่าราคาวัวมันหายไปขนาดไหน ไปเทียบราคาดูกับน้ำราคาท้องตลาดตอนเนี้ยราคา ร่วงหมดครับ ที่ผมไปเช็คดู ตอนเนี้ย ถ้าพี่น้องคนไหนที่มี โคเนื้อโคนมที่ยังพอประทังได้ ก็ เก็บไว้ก่อน แต่ตอนนี้ต้นทุนการเลี้ยง มันสูงครับ เพื่อนๆดู ลักษณะของเขา เนี่ยถ้าเลี้ยงไปอีกปีนึงถ้าเป็นยุคเฟื่องฟูนี่ 20,000 กว่านะครับเนี่ยตัวเนี่ย ตัวเมียเนี่ย ดู แต่ตอนนี้พายุเข้า เกิน 4 ลูก 5 ลูก ฟางตอนนี้ผมซื้อให้กินซื้อที่บ้านผมนะครับ ฟางจะอยู่ประมาณ ก้อนละ100ขึ้นครับตอนเนี้ย ดูจากอาหารผมให้กิน วันละ 4-5 ตักตอนเนี้ยผมลดลงเหลืออยู่แค่2 ตักนะดูสภาพตัววัวผมแค่เอาแค่ประทัง ให้วัวมันประคองไปได้ครับ ดูถ้าเหมาคอกตอนเนี้ย เพื่อนๆลองคิดดู อยู่ที่ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก พ่อค้าแทบจะไม่เอาเลยนะครับวัวผสมเนี่ย ส่วนใหญ่วัว พวกเนี้ยพวกวัวรีดไปเนี่ยจะมีแต่เข้าโรงฆ่าสัตว์ครับ ส่วนใหญ่เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เกษตรกรแบกภาระไม่ไหว ค่าต้นทุนหัวอาหาร ดูวัวผมเมื่อก่อนอ้วนตันตึ๊บ นี่ขนาดไม่ขาดหญ้าสดนะครับเนี่ยหญ้าสดผมไม่ขาดนะนี่ เนี่ยเพื่อนๆลองดู เนี่ยไซส์ที่ผมกำลัง รีดนม ล้างเต้าเนี่ย ผมจับมาเมื่อก่อนมีแต่ 30,000 ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้พ่อค้ามาให้กัน เต็มที่ก็ 20,000 กว่าเนี่ยเต็มที่เลย 20,000 กว่า ไซส์แต่ละตัวอันเนี้ยสาวใหม่ เพื่อนๆลองดู เนี่ย ผมว่าอีกหลายฟาร์มที่กำลังดูอยู่แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า ราคาวัวนมตอนนี้เราจะขายได้ไหมราคาเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกว่า ยากครับที่ว่าเราจะได้ราคาดีๆเพราะดูแนวโน้มเศรษฐกิจ ตอนนี้ของมันแพงทุกอย่างแล้วก็ บางฟาร์มแบกรับภาระหนี้สินไม่ไหว อย่างเช่นโครงสร้าง กู้หนี้มาทำโครงสร้างโรงเรือนระบบ ไปลายถังนมถังเย็น แล้วก็มันหมดไปกับ วัสดุอุปกรณ์ซะมากกว่า คราวนี้พอเรามารีดนมแล้ว ส่งหนี้ส่งสินมันไม่พอกินนะครับ ไหนจะต้องจ้างเขาอีกถ้าทำเองก็ ยังพอประคองไปได้อยู่ตอนนี้ถ้าใครทำเองไม่ได้กู้หนี้มาซื้อนะครับพอได้อยู่ พอประคองไปไหวอยู่เพราะว่าน้ำนมมันจะเหลืออยู่ประมาณ เต็มที่เลยผมให้เลย18 บาท 18-19 บาทนี่คือเต็มที่ละ แต่ถ้าจะไปเอา20เกรดหนึ่งตลอดนี่ผมว่าไม่มีทางแล้วครับตอนนี้ ดู วัวผมเลี้ยงเองผมหาหญ้าเองนะยังดูสภาพสิ มีที่พักร่มให้อยู่ด้วยนะครับเนี่ย ยังดูสภาพตัวโคนมของผม ราคาหายไปหลายอย่าง ก็คือที่ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนี่คือว่าอันนี้ราคาวัววันนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆว่ามีโอกาสร่วงหล่นลงไปอีกจากราคา ที่เราคิดว่าจะฟื้นตัวเนี่ย 3-4 หมื่น เนี่ยครับ อาชีพเลี้ยงโคนม มันไม่แน่นอนเสมอไป มีขึ้นมีลง มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสครับ บางปีก็ขึ้นดี บางปีก็ร่วงหล่นลงเหลือเท่ากับ 10 ปีที่แล้ว เพื่อนๆลองดู อันนี้คือผมรีดเองนะครับ รายจ่ายผมถึงคงที่รีดเอง หาหญ้าเอง ส่วนหัวอาหารนี่จากเราให้กินเยอะเราก็ลดลง เริ่มทำหัวอาหารกินเองมั่งเป็นบางส่วน เนี่ยครับ มันก็ลดลงไปอีกเดือนละ10,000 กว่าบาท เฉพาะค่ารีด ส่วนค่าฟางค่าหญ้านี่ ถ้าเราหาเองมันก็ลดลงไปอีกเดือนละ10,000 กว่าบาท อยู่ที่ตัววัวมากน้อยครับ ถ้าวัวระดับ 10 ตัวขึ้นก็10,000 กว่าบาทในการซื้อฟาง หาหญ้า แต่พูดถึงอาชีพเลี้ยงโคนมนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ถือว่าอยู่ได้เลยครับ ส่งลูกมีเงินใช้เป็นเดือน ผ่อนอะไรได้หมดทุกอย่าง ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อน 20 ปีที่แล้วครับ เหลือเงิน ได้ของใช้ได้บ้านได้รถ ได้ปลดหนี้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ถ้าสมัยนี้ยากอยู่ครับ เพราะว่าต้นทุนมันสูง ยาค่าผสม จากค่าผสมตัวละ100 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น300เกือบ400แล้วครับ ค่าผสมน้ำเชื้อ ส่วนค่าการรักษาก็บวกขึ้นไปตามกำลังของน้ำมัน และก็ค่าใช้จ่ายเดินทาง เพื่อนๆลองดู เนี่ย ต้นทุนมันสูงเกินครึ่งครับ แต่ก็ต้องลองดูเพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีทุนตอนนี้ก็น่าสำรองซื้อไว้ครับ เพราะโอกาสข้างหน้าไม่แน่นอน ระบบมันอาจจะเปลี่ยนไปกว่านี้ เนี่ยครับ ตัดหญ้าสด ทำอาหารกินเองบางส่วน นมไม่ได้เยอะแต่เราก็พออยู่ได้อยู่ครับ เนี่ย ดูคอกวัวของผม ผ่านพายุมา10 กว่าลูก เนี่ย ดีนะยังมีที่หลบฝนไว้มั่ง ไม่ถึงกับจมขี้ครึ่งตัว เพื่อนๆลองดู สภาพแต่ละตัว ก็ถือว่าประคองครับให้พ้นฝนนี้ไปได้ แล้วอะไรมันคงจะดีขึ้นก็หวังอย่างนั้น ราคาวัววันนี้ก็คงจะดีขึ้นกว่าเก่า ไม่ว่าจะเป็นวัวนมวัวเนื้อ ร่วงหมดครับช่วงนี้ เพราะว่าฟางนี่ก็โห100 105 110ไม่ลงเลยครับ ตอนนี้ฟางต่อก้อนนะครับ จากเมื่อก่อนแค่20กว่าบาท เดี๋ยวนี้ขึ้น100อะครับหัวอาหารจากเมื่อก่อนถุง50โลถุงละ200กว่าบาท300เดี๋ยวนี้ขึ้นไป5-6แล้วครับ500-600ละเนี่ยดูรอผสมของผมตัวเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะอยู่ 15,000เนี่ยรอผสม13เดือน14เดือนเนี่ย จะอยู่ 15,000 16,000เดี๋ยวนี้ร่วงลงมาเหลือไม่ถึงหมื่นด้วยครับ แล้วพ่อค้าไม่ซื้อด้วยเนี่ย ระดับเนี่ย แล้ววัวชุดเล็กผมอ่ะ เพื่อนๆลองดูในคอกป้อนนมนี่ยิ่งไม่มีราคาเลยครับ เพราะว่าน้ำนมไอ้นมผงเมื่อก่อนถุงละแค่ 1,500 1,400เดี๋ยวนี้เหยียดเข้าไป 2,000 กว่าแล้วครับ 2,200 2,300 ละไม่อยู่แล้วแต่ยี่ห้อ เพื่อนๆลองคิดดู ก็ราคาวัววันนี้มันก็ถึงร่วงหล่นลงเพราะว่าปัจจัยหลายอย่างครับ ค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายก็เลยร่วงลงหมดตอนเนี้ยดูสภาพคอกวัวผม โชคดีนะครับ มันอยู่บนเขานี่ไม่ได้เดินจมครึ่งตัวเหมือนฟาร์มอื่นเขาก็ยังเดินแค่ติดแค่ตะตุ่มแต่ก็